ชมครับช่วงเย็นๆวันนี้ทำก๋วยเตี๋ยว กับหลานครับน้องชมพู่ อ่ะเนี่ยก๋วยเตี๋ยวอะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส
โอ้ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนี่ทำเองนะ ทำเอง อุ้ยน่ากินจัง ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส เรียนที่ไหนครับ เรียนอยู่ที่ไหน
กันทรารม
ชื่ออะไรคะ
ชมพู่
ชื่อจริง อ่าชื่อจริงนามสกุลจริง
รัชดากรอุมาทร
อ่ะ เอาเอากินเลยงั้น อร่อยไหมลองชิมดูสิ
ไม่รู้
ชิมน้ำก่อน อ่ะลองชิมน้ำก่อนอุ้ย นี่เขาทำเองนะน้องชมพู่ทำเอง คลิก ทำได้น่ากินมากเลย อ่ะลองชิมน้ำดู ชมพู่
ถ่ายรูปคนด้วยนี่มันกินหน้าอร่อย
อือหือ อร่อยมากเลยเห็นไหม อร่อยไหม อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
โอ้โหอร่อยมากเลยเห็นไหม น่าทำเองเขาทำเอง วันนี้ที่บ้านก็ ทำเนี่ยนะครับ
โอ้ลูกชิ้นเอ็น
กระต่ายจำอยู่ตัวออยอมของเด้อ โอ้กระต่ายอยู่ตัวออย
จุย ตอนนี้
ก็ไอ้
เอาอ้าม
มันมีหมูนั่นธรรมดาไก่นี่ผมก็เลยเอา
ยกนิ้วหน่อย อร่อยไหม โอ้เยี่ยมมากเลย ไปเรื่อยคุยไปเรื่อย
ความฟินของเสียงมัน
นี่ใครอยากกินนะครับนี่โอ้โหลูกชิ้นเอ็นหมูนะครับนี่ซื้อมาสดๆเลยนะครับ
นี่ครับ เอาหาท่าน
เชิญมารับประทานได้ครับนี่กำลังต้มน้ำซุปอยู่นะครับนี่โอ้โห
ต้มเนี่ย
ตั้งเตาสองเตาแล้วครับทำไม่ทันเลย
อร่อยครับอันนี้ใครจะกินน้ำก็มีน้ำเนี่ยเดือดปุดๆเลยเมื่อกี้ให้ชมพู่กิน นะเดี๋ยวจะพาไปดูวัตถุดิบต่างๆอีกอ่ายังมีอีกเยอะครับนี่เห็นไหมเดือดปุดๆเลย เราดู
โอ้ยนะทุ่งห้อยเลอะหมด
อันนี้
แก๊สตรงนั้นเลย
น้ำลวก
เดี๋ยวอันนี้บัตรเก็บซะ
อันนี้เราค่อยมาลวก ครับ งานพ่อครัวมาอีกแล้วฮะ
เออบัตรโนเลอะหมด
อันนี้ลวก ครับยกไปเลย
บัตรเก็บเนี่ย
อันนี้ลวก
เต้เต้ไม่เอา
อันนี้แหละ
ไอ้จีกินนะแต่
อายก็อายครับแต่ก็ไม่เป็นไรปิดไปแล้ว
ใช่อาย อายมากเลย
คนสวยก็อย่างนี้แหละเห็นไหม นี่ครับ คนต้นตำรับที่จะพาทำ
อายมากเลย
ก๋วยเตี๋ยวยายตรอดครับวันนี้
โอ้ชื่อกูเนาะ
ก๋วยก๋วยเตี๋ยว
คือ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวปริญญาตรีนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวยายตรอดมาจากลอนดอน
<laughs> สูตรอร่อย
พอยัง
โอ้เยี่ยมมากเลยพอละ อร่อยมากไปห่อนะ
มังอุ่นโยโครกตัวไหน กินน้องอุ่นเอาน้ำไหม
เครื่องปรุงนี้ทำเอง
จะตักให้
นี่ครับอันนี้ตำเองครับ
ลูกชิ้นเอาอีกไหม
เนี่ยกระเทียมเจียวตำเอง
ลูกชิ้นไม่เอาใช่ไหม
เนี่ย ทำเองหมดครับ
น้ำมันเอาไป
น้ำตาลคงไม่ได้ทำเองแต่ใช้น้ำตาลแท้ นะนี่ แล้วก็นี่ตำเอง
ทำกินเองนี่ประหยัดด้วยเนาะดีกว่าไปซื้อเขาถุงละสามสิบบาท
นี่ครับ หอมมากถ้าทำแห้งนี่อร่อยมากครับ
เขาไม่รู้จักไปเรียนเหมา
อ่ามา กับ น้องชมพู่ต่อกำลังกินละ
มึงอุ่นจะต่อยลุงเฮ้ย
เตเดี๋ยวตะออยปิดเต
มองจะมาจะต่อยนะฉัน
นู่นไง อืม อร่อยไหมครับชมพู่
อร่อยค่ะ
ทำเองอร่อยอย่างเงี้ย
โตมามาดอกเพิ่มจะมาหมดตังค์
นี่ลูกชิ้นเอาลูกชิ้นมานี่หน่อย เขากินอร่อยเด็ก
หอมพริกไทยมาก
ๆอือครับ
มันน้ำข้นเลยไหม อร่อยค่ะ
แต่แม่ของซี่กอยกีมาหนังโยกระดูกหมูต้ม
ใช่ วันนี้หลายหลายตอน
อย่างนั้นสุดอร่อยเลย
เดี๋ยวจะทำหลายตอน ชมพู่น้ำหนักเท่าไหร่ละตอนนี้
ไม่รู้
<laughs> เนี่ยทำทานเองมันก็อร่อยอย่างเงี้ยฮะ
ที่ลุงอุ่นมามีใครทำให้กินหมดอ่ะ
นี่
ถ้าลุงอุ่นไม่มาไม่มีอะไรกิน
ใหญ่ๆตอดด้วยปลาตอดด้วย อืมอร่อย
ถ้าเป็นน้ำหวานอ่ะ คนน้ำหวานก็ อัดคลิป ไกลมาก
เอาอีกนะน้ำหวานจะกินแห้ง เส้นเล็กแห้งไหม
ไม่เอาดีกว่าเอา
เอา เอาเส้นอะไรครับ
เอา เอาเส้นวุ้นเส้น
โอ้ใช่เส้นวุ้นเส้นนี่ก็อร่อย แม่ปลาตอดอร่อยไหมเส้นวุ้นเส้นเนี่ย วุ้นเส้นไหม
น่าจะมีบะหมี่ด้วยนะ
โอ้ใช่ เด็กชอบบะหมี่เห็นไหม บะหมี่เนี่ย ยากกว่าพวกเส้นหมี่เส้นอะไรนะ เพราะบะหมี่ส่วนมากทำเอง
น่าจะแข่งกันกินนะ หันไปทางนู้นบ้างว่ะ อยู่แต่ทุนกินแต่ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม
ตอนนี้กินก๋วยเตี๋ยวกี่มื้อแล้วเนี่ยลุง สิบนาที กินไปเรื่อยๆจนรอดสิบนาทีแล้ว ครับนี่บรรยากาศของน้องชมพู่ครับเราทำ ทำนี่ครับ <laughs> ทำก๋วยเตี๋ยวทานเองครับ ก็คงจะขอจบคลิป เพียงเท่านี้ครับก่อนคลิปหนึ่ง ก็สวัสดีครับที่ แฟนๆให้การติดตามสำหรับสุดสัปดาห์นี้สวัสดีครับ